ระวังพุ่มไม้ด้วย
行け、アレス。アレス、みんなやっちまえ。匂いがするな。
Hey, what happened?
余裕だ。行け、アレス。
ก่อนที่จะเข้าไปดูในเกมผมขอแนะนำ rune item พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมด้วยนะครับผมก็อันดับแรกเลยมาที่ item นะครับผมอันดับแรกเลยที่เราได้ blue ได้ buff อะไรแล้วเราก็จะเป็น Soul Reaver เล็กนะครับ ถูกไหมอันนี้ถูกต้องอยู่แล้วเนาะแต่ว่าสูตรของผมนะครับชิ้นคือชิ้นต่อไปนะก็คือผมออกถุงมือคิมา3ชิ้นนะครับนี่จะเป็นต้นเกมจะเป็นประมาณนี้นะครับต่อไปเราจะเริ่มเป็นเจาะเกาะก่อนครับคือออกมาอันนี้เล็กใช่ไหมปึ๊บจะเป็นอย่างนี้พอได้เงินปุ๊บจะออกเป็นโบเคนใหญ่เลยนะครับ เซตต้นเกมจะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็ต่อไปจะเริ่มเป็นคินะครับก็คือเอา3นี้ออกใช่ไหม อันนี้ออกอันนึงเพราะว่าต้องใช้2อันถูกไหมครับ อันนี้ออกอันหนึ่งฮะแล้วเป็นคีอันนี้เสร็จปุ๊บเราขึ้นอันนี้เลยครับโซลิเวอร์ จะลด cooldown ด้วยนะโซลิเวอร์ได้ลด cooldown พลังโจมตีอีกหลังจากนั้นให้เป็นอูมิอาร์มครับอูมิอาร์มมาชิ้นนี้ปุ๊บ เพราะอันเนี้ยคือเริ่ม burn อะแรงละสดิ้งละคือศัตรูเนี่ยสดิ้งละติดคีเนี่ยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ต่อไป หลังจากนั้นเราจะได้เป็นฟิลิวทูธถูกไหม คือเราจะออกดาบนี้มาถูกไหมนี่แบบฟิลิวทูธใช่ไหมครับเราก็จะเป็นดาบอันนี้มาก่อน1อันปุ๊บพอเวลาตังก็พักสัก 1,900 เกือบ 2,000 นะครับแล้วก็ขายคีทิ้ง แล้วก็ออกเป็นฟิลิวทูธแล้วนี้ก็ต้องออกอยู่แล้วจากนั้นก็เป็นเกาะเกิด นี่รูปเกมจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับออกถุงมือมา3ชิ้นนี่สูตรผมนะใครอยากเอาไปใช้นี่ขอลิขสิทธิ์นะครับผม นี่ ถุงมือคี3ชิ้นนะครับแล้วก็เป็นโบเคน นะครับแล้วก็นี่ต้นเกมเป็นประมาณนี้ ส่วน rune เนี่ยของผมจะใช้เป็น Rampage นะครับผมในเมื่อเราเป็นแบบ assassin สายล้วงเราจะให้แบบให้มันคีแบบ burst ชุดเดียวตายนะครับผมจะเอา Rampage มาทั้งหมด8เม็ดนะครับถูกไหม2 4 6 8แน่นอน8เม็ดจากนั้นให้เป็น Onslaught นะครับ Onslaught อีก2เม็ดคือเราไม่ออก late นะคือเราแบบเรากะคีแบบบูมเดียวแบบโหดเลยสดิ้งอ่ะต่อไปจะเป็น Assassinate นะครับที่ว่าดูดเลือดนาคอสมันใช้ skill อยู่แล้วถูกไหมแล้วก็ต้องเป็น Assassinate 10 เม็ดอยู่แล้วมันใช้ skill เคลื่อนที่นะครับไม่จำเป็นเลยสำหรับนาคอสต่อไป Dragon Claw แน่นอนอยู่แล้วครับ fighter assassin เขาใช้กันให้ทั่วควักให้ทั่วหน้าทั่วควักคืออะไร10 เม็ด ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ rune ที่ผมใช้ดูดเลือด16นี่ความเสียหายคีนะครับ 28% โอ้โหถ้าติดคีอ่ะติดคี 5% ยังไงเราแบบเราออกคีซะถุงมือ3ชิ้นต้นเกมเองก็ต้องติดอ่ะจริงๆนะผมเล่นผมยังติดเลย 5% 5.6% เนี่ย ความเสียหาย28คือติดคีย์เป็นพันอะต้นเกมอะนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับ rune ที่ผมใช้นะครับ ต่อไปพลังแฝงมาที่แนะนำเลยผมขี้เกียจอธิบายแล้วสมรภูมิเนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะครับ Devil Awakening อยู่แล้วแหละ แล้วก็ขวานนี่ที่ผมใช้นะครับเจาะเกาะอันนี้ดีที่สุดแล้วนะครับ Devil Awakening ประมาณนี้สำหรับพลังแฝง spell ก็ <laughs> เอานาคอสไปเอานาคอส execute ไหมล่ะนะครับผมเอาไปปิด damage <laughs> ยังไงเราต้องเอา punish มาอยู่แล้วนะครับ เราเอานาคอสมาป่าเนาะก็ประมาณนี้ครับสำหรับเซต item ของนาคอส ไปชมในคลิปกันเลยครับ เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับผมก็อันดับแรกเราต้องเริ่มที่ blue ไม่ใช่สิเราต้องที่เลน dark ก่อนนะครับผมไม่ว่าจะอยู่ buff red หรือ blue เอ้าแล้วซิปมาอย่างไร ลมเป็นอะไรลมเป็นอะไร เราต้องเริ่มเลน dark นะครับ เตรียม punish นะ ปรับอุ้ยแรงจัง
力がみなぎってくるのを感じる。
ซิปนี่ปวดมากเลยนะ หมีเจ็บจังวะเนี่ยโคตรแรงเลย เราต้องเริ่มที่เลน dark นะครับผมเพื่อไปจบเลนมังกรเพื่อเอา Abyssal Dragon ต้นเกมนะครับมังกรต้นเกมที่สำคัญมากๆนะเฮ้ยยกให้เพื่อนหน่อย สวยแพนด้ารอดนะครับเฮ้ย แล้วเพื่อนรอดไหมนะต้นไม้เฮ้ย ต้นไม้รอดไหมนะเฮ้ย เฮ้ยสวยอยู่นะเนี่ยเฮ้ยเข้าได้นะเล่นได้เนี่ย โอ้ซิปอมโอ้โหยกไม่ถึงด้วยต้นไม้ตบดิ ตบปรับสวยโอ้โห สวยงามอย่างกับดาวค้างฟ้าค้างฟ้าคืออะไร
モンスターの片付け。
อ้าวแล้ว red ผมโดนเวทได้ไงอ่ะโอ้โหใครมันเอา red ของผมไป ถามจริง ใครมันเอา red ของผมไปแล้วผมจะเวล4ไหมเนี่ย โอ้นี่ลำบาก carry อีกนะครับ
このエリアは俺が引き継ぐ。
ต้อง ช่วยไม่จะช่วยสิ <laughs> ช่วย carry เฮ้ยแล้วเอลสูจะตายอย่างนี้เสร็จผมนะเรียบร้อย
アレス、
อาเลซึ
みんなやっちまえ。
อาเลซึ ลิเลียมาผมไม่ได้มาตัวเดียวด้วยซิปไปดีกว่าไปเลยเย้ มังกรเอ้ยเราเยอะกว่าเนี่ยเรา4ตัวเลยนะได้นะครับมังกรต้นเกม
次元モンスターと
ได้ชิวๆต้นไม้โซนสิ
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
เออนั่นแหละ ชิวนะครับชิวชิว
俺の力にふさわしい。
บู อ้อยบางอ่านจริงเลยช่วยตีปะเนี่ยแหม
あの女二人は
โดเนทก็ไม่บอกโอ้ยเดี๋ยวเพื่อนจะตายโอ้กระตุกอะไรอ่ะ
こんなはずの次元モンスターも片付けられないよ。
กระตุกอะไรวะโอ้โหนี่ไม่ได้ด้วย โอ้โหแล้วมันเอาหมีในป้อมงี้ตายเนี่ย เรียบร้อยอันตีแล้วโอ้ เพื่อนไม่โดเนทเลย
こん
ลิเลียตบอุ้ยเจ็บไหมเนี่ยน่าจะได้นะลิเลีย
余裕だ。
damage น่าจะพออยู่ปรับอู้สวย เพื่อนตีมาอีกงี้ซิปยังไงถึงปะวะ ตายไหมเนี่ย ตายอยู่นะครับปึ๊บโอ้โหอ้อยมาเตรียมยกแล้ว skill หนึ่งรัวๆนะนี่รอด สวยอยู่นะครับ ทำไมอ้อยมันมาไวจังทีมเขาเติมไวมากเลยนะครับทั้งซิปทั้งลิเลียทั้งอะไรเงี้ย ผมเล่นลำบากในตาเนี้ย ไม่เป็นไรเรามี roam สุดแข็งแกร่งอยู่ นะครับ นี่ได้ Sliver 10 เม็ดดูดเลือดทีอุ้ยโอ้โหเดินผิดเพื่อนแหลกโทษทีโทษที แหลกไปนิดนึง แล้วกลางมีประเด็นอีกแล้วโอ้ต้นไม้ตกสวยนะครับแล้วเขาผลัก อ้อยตายอุ้ยนี่เรียกผมไม่ได้นะ เรียบร้อยนะครับลิเลีย เจ็บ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 อย่า ปึ๊บซิกแซกไอ้ไม่ถึงหรอกอุ้ยแม่งฟิกเลยเหรออย่า สวยต้นไม้เอ้ยไม่ใช่แพนด้าสวยอยู่เอาเดียววะ อย่าดีกว่านะครับ ได้ไหมเนี่ย เอ้า โอเคแลกกันแต่ไม่น่าแลกนะ2-1
こもかしこも次元の力の匂いがするな。
กลับมาฟาร์มต่อนะนี่เราได้ ถุงมือคี3ชิ้นแล้วก็โบรเคนแล้วนะเราจะปาดน่าจะคลีอยู่นะครับเนี่ย คีไปพันกว่านะเราแรมเพจมาไง อุ้ยตายไหมให้ยา อย่าตายนะอุ้ยแล้วอ้อยมา อ้อยอย่างนี้ตายเนี่ย อ้อยอย่างนี้เอ้าโอ้โหเพื่อนไม่น่าไปทางนู้นเลย สวยอยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ต้นไม้ขึ้นต่อนะครับอุ้ยตกสวยลิเลียเลือดน้อยเสร็จผมเรียบร้อยเอาซิปแถม สวยสวยใครเล่นโลก็โหดจัด เอาออบเจกต์ต่อนะครับ เขาเอาดาร์กไม่ต้องเก็บแผ่นดินนะไม่ต้องเอาแผ่นดินนะเก็บแผ่นดินไว้นะครับ
俺の力にふさわしい。
ฟาร์มกันต่อฟาร์มกันต่อ มาที่บลูมาที่บลูเราจะใกล้ได้โบเคนแล้วนะครับอีกนิดเดียวนิดเดียวเองนิดเดียว
行けアレス。
แล้วลิเลียเลือดน้อยมีหน้าด้วยเนี่ย ได้วะน่าจะถึงนะครับน่าจะได้นะไม่ถึงสวยเพื่อนเปลี่ยน damage ให้ ลิเลียประหลาดหน่อยสิอุ้ย ปาดพันกว่าไม่ก็ได้บูเคนนะนี่ ถึงปะวะ ครับโอ้ไม่ถึงนะโดนตัน เมื่อกี้ปาดลิเลียพันกว่าเลยนะโอ้โห
あの女二人はこんな数
ฟาร์มต่อนะครับ
モンスターも
เราวิ11แล้วเนี่ย สวย700 บาทได้โซลิเปอร์ได้ลด cooldown แล้วนะสำคัญสำหรับเอ้ยไม่ใช่อินโซอีกแล้วสำคัญสำหรับนาคอมนะลด cooldown เนี่ย ฟาร์มไปครับบรูบนอ้อยบน ถึงปะวะ skill 1 5 วิ ทันไหมเนี่ยโอ้โดนซิปลิงอีก เอลสูเอลสูป่าไปพันกว่า
やっちまえ。
ผมเริ่มแรงแล้วเนี่ย ลิเลียได้นะ ไม่ได้วะ กลับไปฟาร์มดีกว่านะครับเอาของดีกว่าเอาปาดให้มันรู้เรื่องดีกว่านะครับ นี่หาตังค์ไปหาตังค์หาตังค์ ได้โซลิเวอร์แล้วนะครับต่อไปขึ้นโอมิอาร์มเลยนะ
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
แล้วบน มี4ตัวอ้อย1เขาโผล่หมดนะครับล่างไม่มี
次元の力の匂いがするな。
บน 4ต้นไม้ตกเอาเอลสูอีก
Hey, what happened?
余裕だ。
เรียบร้อยนะครับ ผมปาดโคตรแรงปาดแรงอะไรขนาดนั้นวะน่ะ น่าจะรัวด้วยนะอลิเลียเลือดน้อยปราด ไม่ตาย อะไรวะน่ะแล้วป่าเขาอยู่ล่างไอ้ป่าอยู่บูผมปาดล้าได้นะเรียบร้อย เสร็จโจรไอ้หนูอ้าวฮีน่า ซิปโคตรป่วนป่วนจรัดจรัดเลยนะครับ นี่ต้นไม้ฟาร์มเลสต่อ ฟาร์มต่อนะครับ40วิแล้วบูมหายไปไหน40วิวะเนี่ยปล่อยไหนดี ปล่อยบนแล้วกันไม่มีใครทำนะครับปล่อยบนดีกว่า ฮีน่า ฮีน่าจะเอาบูผมไปนะครับไม่น่าใช่ใช่เปล่าวะ ปรับนี่แล้วปราดโอ้โหไม่ถึงไอ้ลิเลียนะถึงซิปปาดไปเบาจัด โดยปลายๆนะครับ โอ้ไม่มีบูอ่ะไม่กล้าเล่นอ่ะแล้วอ้อยบน ผมไปโอมิอาร์มแล้วนะเมื่อกี้เห็นปะ ลองปาดหน่อยดิปาดน่าจะสะดิ้งอยู่นะครึ่งหลอดอยู่แหละปราดเนี่ยอุ้ยครึ่งหลอดแรงจัด โคตรแรง
力の匂いがするな。
ขึ้นฟิลิวทูธนะครับ นี่เราเตรียมตังค์นะพอเราตังค์สัก1,900อย่างเงี้ยมันต้อง 2,000 ใช่ไหม 2,000 กว่าบาท 3,030 บาทใช่ไหม เฮ้ย ต้องฟิกอุ้ยโอ้โหมันน่ากลับเรียบ เพื่อนอย่าเพิ่งจบดี อย่าเพิ่งจบยังไม่ได้ฟิลิวทูธเลย เออถอยถอย กดถอยกดถอย เออโหต้นไม้รู้ใจจัด กดถอยกดถอยเออยังไม่ได้ฟิลิวทูธเลยโหยังไม่ได้ปราดเลย แม่ อุ้ยแล้วอ้อยมาอย่างนี้ ปราดอุ้ยแรงจัดหมายถึงอ้อยนะแรงผมจะตาย อู้ นี่พลังของ Excalibur 10 เม็ดนะครับเราฟาร์มแบบ3ตัว4ตัวเลือดเต็มนะ พลังโจมตีเยอะๆนะครับนี่เรามีตังค์1,900ใช่ไหมแล้วขายถุงมือแล้วเตรียมนะครับเตรียมซื้อฟิลิวทูธนะ เพราะถุงมือคีเราต้องได้ใช้นะครับ นี่ตามที่ผมวางแผนไปต่อไปก็เป็นก่อเกิดในปราดหน่อยสิ หายเลย หายเลยนะครับหายเลยนะครับ โคตรแรง Object ก็อตได้ชิวๆนะครับเขา4ตัวนะ บนเว็บเฮ้ยเพื่อนไฟอีกแล้ว แล้วอ้อยผมเอาอ้อยดีกว่าวะ พิเศษใส่ไข่จัดอ้อย เอ้ามึงเห็นไหมนะเพื่อนอ้อยในป่าหรู อ้อยในป่าไม่ไปกูจัดเองเรียบร้อยอย่างนี้รอดยากครับเอ้าเอลซูเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มาดอกปัก ปราดอุ้ยเจ็บจัด ป่าก็เล่นดีเหมือนกันนี่กูได้ต้นคลิปแล้วปราดอุ้ยต้องปราดเฮ้ยยากูจะสวนอะ
ทีเดียวผมจะตาย จังหวะนี้ผมจะสวน
โอ้ไม่ขี้วิลิ
โอ้ พี่จ๋า ป้อมจะแตก ไม่ไหวแล้ว
เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับนาคอสถุงมือ 3 ชิ้นนะครับผมปาดทีแบบได้โอมิอาร์มไม่ใช่ได้โบเคนนะแล้วปาดแบบขี้พันกว่านะครับต้นเกมด้วยความที่เราเอา rune Rampage มานะครับก็ประมาณนี้สำหรับนาคอสคิอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ